อนุทินตอบยังไม่คุยศุภจีโต้มาร์กอย่ายุ่ง พร้อมเปิดตัวแคนดิเดตนายกของภูมิใจไทย ในช่วงเย็นของวันที่ 20 พฤศจิกายนที่ผ่านมาที่โรงแรมสยามเคมปินสกี้กรุงเทพ นายอนุทิน ชาญวีรกุล หัวหน้าพรรคภูมิใจไทย และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ได้ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับการเปิดตัวนางศุภจี สุธรรมพันธุ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคภูมิใจไทย ซึ่งยังไม่ได้พูดคุยกับนางศุภจี เนื่องจากขณะนี้นางศุภจีอยู่ที่สหรัฐอเมริกา เมื่อถามถึงข้อสงสัยว่าการที่เขาประกาศชื่อของนางศุภจีออกมาอาจจะทำให้นางศุภจีถูกกดดัน นายอนุทินยืนยันว่าเป็นเรื่องภายในของพรรคภูมิใจไทย และการตัดสินใจเลือกแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจะเป็นไปตามความเหมาะสม โดยไม่ต้องมีการบีบคั้นใคร ซึ่งแม้จะมีเสียงวิจารณ์จากบางฝ่ายแต่เขาก็มั่นใจว่าจะสามารถพูดคุย และหาข้อยุติร่วมกับนางศุภจีได้ในอนาคต ในส่วนของการเลือกตั้งที่จะถึงนี้นายอนุทินกล่าวว่าพรรคภูมิใจไทย ยังไม่ได้คิดถึงจำนวนสสที่จะได้แต่จะเน้นไปที่การเตรียมความพร้อมด้านนโยบายและกลยุทธ์การหาเสียง ซึ่งพรรคภูมิใจไทยยังคงยึดมั่นในจุดยืนของตัวเองโดยไม่รับฟังการแทรกแซงจากพรรคการเมืองอื่นๆ โดยเฉพาะจากนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ที่แสดงความคิดเห็นว่าการเปิดตัวแคนดิเดตเร็วเกินไปอาจทำให้พรรคเสียเปรียบ สำหรับคำถามเกี่ยวกับการเชิญสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากพรรคเพื่อไทยมาร่วมพรรคนายอนุทินกล่าวว่าคำพูดที่บอกว่าตือเท่านั้นที่ครองโลกเป็นคำที่เราเคยได้ยินมาตั้งแต่เด็กและย้ำว่าพรรคภูมิใจไทยยังคงเปิดกว้างสำหรับการร่วมมือกับพรรคการเมืองอื่นๆหลังจากการเลือกตั้งในอนาคต